เลี้ยงช้างเฒ่าขายงาได้กินข่า เลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยค่าบ่มี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาสิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการซื้อขายตลาดงัวควายบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับเช้าๆของวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ คุณพ่อเจียงสวัสดีครับคุณพ่อครับ
พ่อเจียมบ้านนาเลี้ยงครับ
ครับผมโอ้ยอีพ่อเป็นจังไดมาจังไดมื้อนี่
โอ้มื้อนี้ก็มาเบิ่งตลาดเพิ่นนี่ล่ะเบิ่งตลาดเพิ่นว่าราคางัวราคาควายมันเปลี่ยนคือบ่ขยับขึ้นแน่
อืม ครับผม
พี่น้องป้องไปเฮาผู้อยากเลี้ยงก็เยอะๆยักๆเพราะว่าราคามันบ่ดี
ครับ
บัดที่นี่มาเบิ่งราคาตลาดแล้วก็ก็ราคาก็ยังตกต่ำไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าสิขยับขึ้น
อืม อืมครับผม
อาทิตย์ใดก็ว่าสิขึ้นก็บ่แม่นก็อยู่ทรงตัวค่ารถค่าน้ำมันค่าขนส่งค่าสุหุยทุกอย่างมันก็ไปตามกระแสของการความมันแพง
อืมครับ ครับ
เออน้ำมันก็แพงเขาเจ้าก็มาไล่ใส่ค่ารถค่าลาแล้วก็บ่ได้หยัง
อยู่ตรงนี้งัวควายเฮาก็ยังส่งๆอยู่ดิพ่อ
โอ้ยยังส่งยังส่งส่งไปทางลงผู้นี้บ่ส่งทางขึ้น
อืม บ่แม่นส่งทางขึ้นเอามันเป็นจังไดผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงงัวควายเฮาช่วงนี้มันเป็นจังได
แม่น เอา กะกระแสมันก็มาตามตามผู้เฮาเลี้ยงมานี่ก็ว่ามันสิขึ้นแม่นบ่
ครับ
ผู้ใดก็อยากได้ควายอยากได้ควายอยากได้ควายมาเลี้ยงอยากได้งัวมาเลี้ยงแต่ว่าผลกระทบจากการเลี้ยงควายแล้วนี่เป็นหยังจังควายบ่มีราคา
มันบ่มันบ่มีราคาดิพ่ออยู่ตรงนี้
มันบ่มีราคามันอยู่ทรงโตทรงแบบว่าเฮาหากำไรยาก
มันส่งตัวมันบ่ครับ อ๋อ
จังตลาดจังสี่ก็ได้เสียค่าแม่นบ่
ได้
ตะกี้ก็คือว่ารถนึงนี่เอามาเพิ่นก็เอาเสียสี่สิบบาทเดี๋ยวนี้เอาตัวละสี่สิบบาท
ครับ ตัวละสี่สิบบาทแต่
แม่นอยู่หันมียักตัวไรเป็นตัวละสี่สิ้บ
โอ บาทคันมาเป็นสิบยี่สิบตัวนี่ก็
นะ สิบตัวยี่สิบตัวก็แล้วสิบตัวก็สี่ร้อย
กัน กันหนักเลยตัวนี้พอ
นักไปเรื่อยๆอ่าเกิดบ่ได้ขายเด้
บาทนี้ขายก็ขายยากมันบ่บาท
ขายก็ขายอย่างนี้บ่แม่นว่าขายบ่แม่นว่ากล้วยเดี๋ยวนี้มันถือ
ครับ
ขายดีเด้
ครับ
ถือเท่าใดหังขายยาก
อ
ฮอดบ่มีผู้ซื้อ
ืมครับผม
เป็นหยังจังเป็นจังซั่นเพราะว่าหยังเกษตรกรเฮามันตกต่ำ
มันเป็นจังสั้นติพ่อ โอ้ครับผม
คือในแนวความคิดแล้วตั้งผมออกคลิปไปในช่องนี้
ครับ
ก็ขอฝากไว้แน่สำหรับผู้อยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำพอง
ครับผม
เออจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ผู้ใดเป็นผู้ดูแลในพื้นที่ในการเกษตรนี่ก็คือว่าตกต่ำหมดทุกอย่าง
อืมครับผม
บ้านนี้งัวควายเฮายิ่งตกต่ำ
ครับ
เฮ็ดจังไดผู้หลักผู้ใหญ่สิซอยเฮาได้
เอาฝาก
ฝาก
เอา
ไปฮอดที่ผู้เป็นเป็นผู้เกี่ยวข้องในการด้านการเกษตรแน่
ครับผม
เออระหว่างเนื้อนี่ก็ราคาก็ยังสามร้อยสี่ร้อยบาท
เลือเนื้อนี่ก็ยังราคาก็ยังยังขึ้นอยู่แม่นบ่พ่อ
เออราคาเคียงเนี่ยยังขึ้นยังเป็นร้อยสามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบสามสิบสิบก็ยังมีราคาขยับขึ้นแต่ว่างัวควายนี่ตัวสดๆมันนี่เพียงคือยังตกลงคักแท้
ครับ อืมบัตรบัตรตัวสดของงัวของควายนี่ราคาบัตรตกต่ำอยู่แม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น ตกต่ำเดี๋ยวนี้ยังตกต่ำนี่ยังขายบ่ได้บ่มีผู้ซื้อกันนี่ดิ
อ๋อครับ ครับผม
ยังเอามาเบิ่งกันสิคือเดี๋ยวนี้บ่มีเด้บ่มีนายฮ้อยเด้
อ๋อครับผม
มีตั้งแต่เฒ่าแก่
มีแต่เฒ่าแก่ใหญ่มามาหาซื้อในตลาดบ่พ่อ
เออคือเออ คือแก่ไปแก่มาแหม
โอ้ เฒ่าแก่คือแก่ไปแก่มาบ่มีคนซื้อติพ่อ
เออ เออเฒ่าแก่นี่คือแก่ไปแก่มาบ่มีคนซื้อก็ต้องแก่ขึ้นเนี่ย
โอ้
แก่ขึ้นมาแก่ขึ้นเนี่ยคือเป็นแต่เฒ่าแก่บ่ได้เป็นนายฮ้อย
ว่าแม่น โอ้ว่าง่ายๆก็เสียแต่ค่าตลาดซื่อๆ
เสียราคาตลาด
กับค่าไปค่ามาค่าอยู่ค่ากิน
จังจังเออจังแม่นี่นี่
อืม
กะกลับไปก็มาอยู่นี่ก็บ่หน่อย
อืม
นี่ยังขายบ่ได้อยู่
กลับไปกลับมาก็บ่แม่นน้อยรอบแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
จักว่าตลาดได้เนี่ย
บ่แม่นจูงเด้ บ่ได้จูงเด้
อ๋อ ไปด้วยน้ำมัน
ไปด้วยน้ำมันจังไปได้เออ
โอ้ ปากท้องก็ไปน้ำกัน
ปากท้องเอาไปเหมือน
ค่าสนามก็ไปน้ำกัน สุดท้ายนี่อยากให้อีพอ
ครับ
ฝากพี่น้องเกษตรกรเฮาช่วงนี้
ครับ
เลี้ยงจังใดจังสิอยู่รอดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดจังใดจังสิรอด
เลี้ยง เอ่อกะเลี้ยงไปตามนี่แล้วกระแสมันบ่ทันขึ้นก็คือฝากฝังไว้ในกระทรวงเกษตรเพิ่นเพื่อให้ดูแลอย่าจะไปเบิ่งตะเขาตะน้ำ
ครับ ครับผม
เบิ่งงัวเบิ่งควายให้เขานำแน่
เบิ่งงัวเบิ่งควายนำเนาะครับเนาะพ่อ
ครับผมเพราะว่าพี่น้องก็อยู่ได้เพราะว่าอย่าเฮ็ดด้านเดียวกันผู้หนึ่งเฮ็ดมันผู้หนึ่งเฮ็ดอ้อยผู้หนึ่งเฮ็ดงัวเฮ็ดควาย
ครับผม อืมให้
ผู้หนึ่งเลี้ยงหมู
ครับให้มันได้หลายๆอย่างเนาะพ่อเนาะ
เออ มันได้หลายๆอย่างประทบกันไป
ครับ
เอออันนี้ก็คือเป็นรัฐบาลใหม่ผู้ใดเป็นรัฐบาลก็
ครับ
ก็คือกำลังที่พัฒนาการรัฐบาลใหม่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ขอฝากไปเนี่ยครับผู้ใดเป็นเกษตรกร
ครับผม
ผู้เลี้ยงสัตว์ก็เพิ่นก็พยายามอยากอยากติดต่อไปอยู่ล่ะแต่ว่ามันแห่งที่บ่ถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นดอกแต่ว่าก็เบิ่งในคลิปนี้ก็พอสิเข้าๆได้อยู่
ครับ อืม ครับ ครับผมเอาคุณพ่อฝากพี่น้องเขาแน่ว่าคุณพ่อมาแต่ไสไปจังใดมือนี้มาอีหยังซะเด้
ผม เป็นคนบ้านนาเลี้ยงหมู่หา
ครับ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะผมก็เป็นบอกง่ายก็ห้อยก็บ่ห้อยใหญ่ดอก
ครับ
เออห้อยบ่มีรถมีลาเพิ่นว่าห้อยซื้อห้อยขายนี่ล่ะ
อืมมามือนี้มือนี้ว่า
เมื่อนี้มาเบิ่งตลาด
มือนี้มาเบิ่งตลาดอืม
ครับเมื่อนี้มาเบิ่งตลาดวันพุธที่ยี่สิบปีมื้อนี้
ครับผมวันพุธที่ยี่สิบครับพี่น้องกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ที่ยี่สิบครับครับ ขอฝากไว้น้ำพี่น้อง เออน้ำผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ดูแลทางด้านการเกษตรของการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยครับผมก็มีแค่นี้ล่ะที่ฝากไว้ครับ
ครับผม อ๋อ
กับที่ว่าราคามันตกต่ำ
อืมครับ
ก็ให้ผู้เพิ่นใหญ่กว่าเฮาพิจารณาให้แน่
เอาฝากอืมครับผม
เดี๋ยวนี้ก็มากมายก็ย้อนมาเบิ่งซื่อๆว่ากระแสมันบ่ทันมา
อ๋อ
กระแสของควายราคามันก็ยังบ่ทันขึ้น
ครับ
อืมขัดขาหาเทียผู้อยากเลี้ยงก็พ่อเลี้ยงเพราะว่าระยะนี้มันถูก
ครับ มันถือกอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออกับผู้อยากเลี้ยงก็มาเอาไปเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยง
อืมครับ
หาเทียรัฐบาลเพิ่นช่วยเฮาได้หาเทียเด้อืม
อยู่เดี๋ยวนี้บ่ท่านได้เห็นการซื้อขายกันอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
บ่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 เดี๋ยวนี้เบิ่งซื้อขายกันเบิดมีแต่เบิ่งเห็นบ่เห็นบ่
มีแต่ มีแต่เบิ่งซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
เออมีแต่เบิ่งซื้อเห็นบ่เบิ่งซื้อเด้บ่ได้ขายเด้
อ๋อครับ
อืมมีแต่ถามกันซื้อว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เอาควายมาเบิ่งกันซื้อ
เอา เอากล้วยมาเบิ่งมาแย่งกันเนาะพ่อเนาะ
เออมาเบิ่งกันมาอ้างกันมาเบิ่งกันไปตามของข่อยก็มีของเจ้าก็มีก็ว่ากันไปจังซี่ล่ะ
อืม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอ
สำหรับมื้อนี้ก็
ขอบคุณคุณพ่อได้หลาย
พอ ครับผม
อืม
แล้วก็ฝากไว้ในช่องนี้แน่
ครับ
YouTube ช่องนี้เพิ่นก็ถ่ายเป็นประจำ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับคุณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
อืมสามตัวว่าหลายปานใดเนี่ยเป็นแม่ลูกกันหมดติ
อันนี้แม่สาวแม่สาว
แม่สาว
สาวพร้อมผสมเบิดไม่ค่อยดอกื
อ มดอนดอนนี่สายใดเนี่ย
สายบ้านบ้านเขาเนี่ย
สายบ้านๆเนาะครับเนาะ
พัฒนา
เอาอีแรกราคาหลายปานใดไอ้
ห้องไว้สามสิบเจ็ดหาร้อย
สามสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ
ไล่ไล่ดิ
โอ้ครับเป็นเสียกเป็นเข้าเมื่อแล้วราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้อยู่หน่อยเนาะ
ต่อได้อีก
แม่แรกสามสิบเจ็ดเอาแม่ที่สองเท่าใดเนี่ย
คือกันครับคือกันครับ
อืมแม่ที่สองก็คือกันความสูงนี่
ความสูงประมาณร้อยเศร้า เจ้าหาเนี่ย
เศร้าเศร้าหาเนาะไอ้เนาะ อ๋อราคานี่สามหมื่นเจ็ด ครับพี่น้องเป็นลูกบ้านๆเฮาเด้อผู้ใดมักสายดอนมีปาน
พัฒนา
มีปานพร้อมที่ไอ้
ครับครับมี
อ๋อมันเป็นลูกของ บักไดนอมันคือยังมีปานหมานนำ
สยามไข่กองสยาม
อ๋อครับผม ของกล้องสยามเนาะ ของกล้องสยามก็บ่แม่นปานข้างเดียวกันซ้ำทีน้อยอ๋อครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับแม่ละ สามหมื่นเจ็ดพันน้อยเนาะอีแม่น้อยเท่าไหร่บันไดเนี่ย
แม่น้อยเอาสิบเจ็ดห้าร้อย
อ๋อหมื่น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ เป็นลูกของไผ่ลายแม่น้อยเฮา ลูกบ้านๆคือกันเอาไอ้ไส้มาได้ใส่ครับผมไอ้
สารคาม
เอาฝากพี่น้องเข้าไว้เนี่ย เบอร์ครับผม
ไป ศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ไอ้อย่างนอครับ
ครับภาคดีฟาร์มครับ
ไอ้ผักผักดีฟาร์มเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับโชคๆมันๆเด้อไอ้เด้อ ครับสวัสดีครับ ไอ้มงคลชัยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อุ้ยไอ้มันคือตัวใหญ่ได้
ครับ
มันเป็นลูกไผ่นี่ไอ้
ลูกเพชรอุทัยครับ
อุ้ย เอา
แค่คู่หนึ่งครับ
อืมแขวแท้คู่นึงแล้วอันว่าไอ้นี่
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดเนี่ยไอ้
สูงร้อยสี่สิบบวกลบนี่แหละครับ
โอ้ร้อยสี่สิบบวกอยู่พี่น้อง
ครับผม
งามแท้ครับ
ครับ ทับได้สิบกว่าตัวแล้วครับ
อืมเพิ่นเพิ่น
ผสมได้แล้ว
เพิ่นผสมมาแล้วเนาะครับเนาะ
ผสมมาแล้ว
โอ้มี เลือดของสสายเงินอุทัยครับพี่น้อง
ไอ้เพชรอุดร
อืมแม่เป็นเพชรอุดรหน่อยเนาะ
ครับผมแม่เพชรอุดร
อุ้ยเนื้อหนัง เนื้อหนังมาทั้งเพชรอุดรหน่อยเนาะ
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ครับป้าดตัวใหญ่ครับไอ้ว่าหลายบันไดตัวนี้เฮา
เปิดราคาไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
แสนสองหมื่นบาทครับพี่น้อง
ราคาหลายอยู่
โอ้ยราคานี่ก็
เมื่อกี้สองแสนกว่าบาทบัดนี้เลยเหลือแสนสอง
ราคากล้วยพอพันธุ์เด้อครับพี่น้องโอ้ยเนื้อหนังดีหน่อยเนาะ
ครับ
ไอ้เอามาจากตัวมือนี่
ได้มาสองตัวตัวหนึ่งมูล่าน้อย
โอ้หนึ่งโอ้มูล่าน้อยก็มีเนาะโอ้ยบานกับบานเขาไหมครับ
หลังไง
ขาหน้าหลังใหญ่น้อยเนาะ
หน้าเขากว้าง
เบื้องหน้าครับพี่น้อง เบื้องหน้าน้ำกัน
หัวหมอต้อง
โอ้ยเบื้องกระบาลเขาใหญ่ๆด้วยเบื้อง โอ้ยจะเป็นใหญ่เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องเฮาสำหรับท่านใดที่มองหาพอพันธุ์ ใหญ่ๆครับผม เล็บกะล่าแข้งขาใหญ่ อายุเพิ่นได้หลายเพิ่นใดกว่าครับไอ้
อายุสี่สี่เข้าสามปีเดือนพฤศจิกายนนะครับ
โอ้เขาก็
พฤศจิกาหกหกครบสามปี
ท่านได้ครบสามปีเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าโอ้มันสิสูงสิใหญ่ไปอีกอยู่เนาะไอ้เนาะ ความสูงตอนนี้ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวก
แข้งขาดีไอ้ไส้เล่าเปิดไว้อยู่แสนเท่าใดก็ไอ้
แสนสองหมื่นบาท
แสนสองหมื่นราคานี่ไอ้ไส้ก็
ครับ
คุยกันได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
ต่อรองกันเลยครับ
เอาต่อรองกันได้เอาไอ้ไส้ฝาก ทางช่องเข้าไปนะครับเบอร์ใดครับไอ้
ครับ ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่สี่ห้อยมงคลชัยนะครับ
หอยมงคลใช่ครับผม
ขอนแก่นครับ
ไก่ไก่ไอ้เฮามีรถส่งอยู่หน่อยเนาะ
ร้อยกิโลก็ส่งฟรีครับ
เอาห้าพี่น้องท่านใดที่เบิ่งช่องอยู่ทางไก่ทางไก่ฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่อยากสิได้พอพันธุ์สายเลือดดีๆเป็นลูกของไอ้เงินอุทัยครับแม่เป็นสายเพชรอุดรหน่อยเนาะ
เงินอุทัย ครับผมครับ
อุ้ยตัวใหญ่ตัวหนา
หาดี
อืมตัวยาวดีครับพี่น้อง กล้วยน้อยๆอยู่อายุบ่ท่านได้เข้าสามปีน้อยเนาะ
ครับพฤศจิกานี่ครบสามปี
พฤศจิกาเฮาสิเข้าสามปีครับพี่น้องแต่ว่าแข้งขาเอิกบักพร้าวครับ เบิ่งดูพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเอิกบักพร้าวเป็นโยน แข้งขาคอขาใหญ่ครับ เงาเล็บดี เล็บจิกพร้อมพี่น้อง กระบาลเขาใหญ่ๆครับเอาฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผม
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณไอ้ไส้หลายๆครับที่เอางามๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ครับผมครับ ครับ
ตั้งช่องน้ำครับขอบคุณหลายๆไอ้ครับผมครับสวัสดีครับแม่สาวน้อยว่าหลายปานใดนี่พ่อ
ครับครับ
เอาอีพ่อห้องยี่ห้าห้าร้อยแม่
โอ้ยยี่สิบห้าห้าร้อยครับ
ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำดีเด้อพ่อ
แมนอยู่
สูงหลายปานใดพ่อ
สูงเมตรยี่สิบห้า
เมตรยี่สิบห้าครับเอา
ครับ
มีมอง
ยี่สิบ
ตีบ่พ่อมีตำหนิหยังบ่
บ่มีครับมีตั้งแต่ว่าบ่ทันได้ทับ
เอา บ่ทันได้ทับเนาะพ่อเนาะโอ้ยแม่สาวน้อยบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ แมน
ผู้ใดอยากได้ราคาสองหมื่นเท่าใดก็พ่อ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
โอ้ยสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเอาเบิ่งเงาหางให้พี่น้องเบิ่งเงาหางบานแง่ครับจับดีครับพี่น้อง แข้งขาดีฝากพี่ฝากน้องเฮาราคาสองหมื่นห้าครับมันมีสายมีเราบ่พ่อ
เอ้า ที่พ่อซื้อตัวมือเพิ่นเนี่ยกัด้บ่ได้
โอ ซื้อต่อมือบ่มันคืองามมันคืองามดีแท้สันดิ
อ้างว่าตัวเองเออว่ามันว่าว่าลูกเก้าเจริญจังซี่มันบ่มีใบมันสิว่าตัวเขา
โอ้ เออเดี๋ยวสิว่าตัวพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ
เออ แมนแมน
ใบบ่มีดอกพี่น้อง
ชื่อว่าใบบ่มี
แต่ว่าตาแต้มแก้มจ้ำดีเด้อพี่น้องสำหรับท่านใดที่มองหาอืมอีพ่อมาจากตัว
หน้าตาใส่ได้ ฮะ
มาจากตัวครับ
เอามาสองตัวกับแม่นั่น
โอ้ตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่นห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องราคานี้ก็ยังคุยกับคุณพ่อเราได้อยู่
แมน
กับอีกตัวหนึ่งอีนี่เป็น
นี่ว่าสองหมื่นห้าร้อย
มันเป็นสายใดคือดำดีแท้พ่อ
เอ้าคุณสุขว่านี่กูกับบ่แม่นสิว่านั่นเป็นควย
แม่นนี่โกกับพ่อแม่นเด้เนาะพ่อเนาะ
ควยไทยบ้านเฮานี่ล่ะ
เออเพราะว่ามันมีอ่องข้อแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ไข่ไข่เออ
ตาเตี้ยล่ะมันทำบ่มีกันว่าชื่อตามจอย
เอาซื้อตามจอยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะราคาหลายบันไดพ่อตัวนี้
เอ้าสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยเพิ่นผสมไป
บ่ทันได้ผสมครับ
บ่ท่านได้ผสมเด้อพี่น้องความสูงอยู่ที่เท่าใดก็พ่อ
เม็ดอันยี่สิบแปด
เมตรยี่สิบแปดครับพี่น้องโอ้กล้วยน้อยๆดำๆครับว่าแม่นมูล่าแต่บ่แมนครับพี่น้องเป็นกล้วยบ้านๆเฮาเนาะพ่อเนาะ
คือมันคือ
โอ้ครับผมเอาคุณพ่อเอามาสองตัวบ่มื้อนี้
เอามาสองตัวครับ
เอาฝากพี่น้องเฮาไว้แน่เบอร์โทรแน่พ่อ
ครับเออศูนย์แปดห้า
ครับผม
ห้าแปดสอง
ครับ
สามสองหกสองครับผม
ครับคุณพ่อครับ
ครับคุณพ่อทวี
เอาพ่อทวีเด้อครับเด้อ
บ้านทมบ้านทมบ้านทมบ้านเรา
บ้านทม บ้านทมบ้านเราอีพ่อเอางัวมานำบ่มื้อนี้
เมื่อนี้เอามาแล้วขายแล้วครับผม
เอาขายไปแล้วเนาะ
ครับเสียบยกไว้สองตัว
เอาฝากพี่น้องเฮาไว้ครับผมเหลือแต่คุ้ยเฮา ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับเอาแต่ทึ่นเศร้าเอ็ดดีบ่
ครับผม ครับ
อืม
เนี่ยจะขายผู้นี้หรอก
อืมเอาราคาว่าอีกดูพ่อ
ว่าอีกก็ สองหมื่นห้าพุ่นละครับ
สองหมื่นห้าครับพี่น้องโอ้มันคือเป็นตานั่นแต่พอ
ครับ
สองหมื่นห้ามีปลายหางขาวบ่พ่อ
หางขาวอยู่ครับ
ปลายหางขาวเนาะมันเป็นสายใดนี่พ่อ
บ่รู้เดี๋ยวครับมัน
ความสูงหลายบันไดนี่พ่อ
แต่ที่ประมาณสามนี่ละร้อยสามนี่ละ
ร้อยสามเนาะพ่อเนาะร้อยสามสิบอยู่ครับพี่น้อง
กล้วยลูกแรกครับกล้วยลูกแรก
กล้วยลูกแรกครับเอาเป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้องเอาคุณพ่อฝากเบอร์ไว้เนี่ย
ครับศูนย์เก้าห้า
ครับผม
หนึ่งสองหก
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหก
ครับผมคุณพ่อดำครับผมเอาหรือห้อยดำครับเอา พ่อดำอุดรที่พ่อโอ้ยพ่อดำอุดร เออดำอุบลบ่แม่นเนาะพ่อเนาะ พ่อดำอุดรครับเอาฝากพี่น้องเข้าไว้ อ่า ตำนี้คือหางปลายหางขาวครับพี่น้อง เอาเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากับบ่มีปัญหาดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แห่งงามเนาะพ่อ
ลูกมันเขาบ่ขายกันย้อนมันงาม
อืมลูกลูกบ่
ลูกบ่ลูกบ่
ลูกบ่แยกครับพี่น้อง
ลูกบ่ดอกแดด
ครับ
ลูกมันเขาก็ได้ของเขา
มันคือดำดีแท้ไอ้
ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างสร้างอุดรครับพี่น้อง
ราคาก็ว่าไป
ราคาว่าหลายปานใดนี่ไอ้ตัวนี้
เปิดไปสองหมื่นห้าพันบาทครับ
โอ้เป็นพอพันธุ์ได้บ่ไอ้ตัวนี้
ครับเป็นพ่อพันธุ์เลยแม่สูงร้อยห้าสิบกว่า
โอ
แม่เป็นมูล่าสูงร้อยห้าสิบกว่า
้ แม่มูล่าครับผมแต่ว่ามันออกมาทั้งกล้วยไทยเฮาเราได้น้อยเนาะ
ครับผมครับแต่ทีเดียว ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่ามาไทยกันว่าท่านได้หลาย
มีอ่องข้อขาวเลยพี่น้อง
มีอ่องข้อแล้ว
โอ
ตาแต้มก็มีอยู่แก้มจ้ำมีอยู่
้ ตาเต้มก็มีอยู่ครับพี่น้อง
ตาแต้มบางๆ ฟันดี
เออหัวโมโมครับ
ฟันกว้าง ครับ
โอ้ขวัญซองคูเด้อพี่น้อง หน้าเขากว้างๆใหญ่ๆหัวโหนกๆครับ
สร้างอุดรหางขาวๆครับ
ลูกสร้างอุดรครับหางปกติหน่อยเนาะ
หางปกติครับไข่สอง
ไข่สองเพียงๆครับพี่น้องต้นโตดี ถ่ายลำๆหางเงี้ยวๆเป็นสายมูล่าแต่ว่ามาทางไทยเฮาแปดสิบเก้าสิบแล้วเนี่ยไอ้เนาะ
ผมครับได้ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วครับ
หกเจ็ดเดือนแล้วความสูงหลายเป็นไดกว่า
ประมาณร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับพี่น้องเอาไอ้ไส้เปิดไว้หลายเป็นไดตัวนี้
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันครับพี่น้องผู้ใดมักขาเงี้ยวๆเป็นของสายใดก็พอเพิ่น
ได้มูพ่อเป็นสร้างอุดร
พอเป็นสร้างอุดรแม่
แม่สายมูล่า
สายมูล่า
มูล่าใหญ่สูงร้อยห้าสิบบวก
แม่ความสูงร้อยห้าสิบดีไอ้
ครับร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับพี่น้องเอาผู้ใดมองหา สายต่างครับหน้าตาดีแต่ว่ามาทางไทยเฮาประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะไอ้เนาะมีอ่องข้อขาวพร้อมพี่น้อง แข้งขาเง่าดีครับฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ราคานี่ก็ยังคุยกันได้อยู่
ครับ
เอาไอ้ไส้ฝากเบอร์ไปครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่สี่
ครับผม
ห้อยมงคลชัยนะครับขอนแก่น
เอาหอยมงคลชัยเฮาขอนแก่นฝากพี่น้องเขาไว้ครับผม
ครับผมครับ
ไอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ
ผมครับครับ
แม่ลูกจ้า
หลายปันไดครับพี่
ห้าหมื่นเก้าจ้า
ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องโอ้ยฝากไว้นะครับสายดอน ลูกเพิ่นเป็นสายใดนี่ครับ
ลูกคนเป็นลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้นครับพี่น้องเอาโอ้ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วเนาะนี่
ลูกได้สิบเดือนครับ
ลูกสิบเดือนครับพี่น้องโอ้ยลูก
ท้องได้ท้องท้องเบิ่มตัวเนี้ยครับ
เอาในท้องก็เป็นเบิ่มจูเนียร์จูเนียร์เพิ่นได้จักเดือนแล้วไอ้ในท้องเพิ่น
ได้แปดเดือนครับ
ได้แปดเดือนมีใบมีหลอดอยู่เนาะไอ้เนาะ
ไปมีหลอดพวกครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องเขาไว้นะครับโอ้ยเป็นตาเลี้ยงได้อล่ะครับความสูงแม่หลายปานใดเนี่ยไอ้
ต้นสูงร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหกไอ้ไส้มาได้ใส่
ตั้งแต่บาทน้ำว่างครับ
โอ้ยบ้านแอวมองเฮาครับฝากน้องเฮาไว้ครับถ้าพี่น้องเฮาอยากได้ตะบักเถือกน้อยเฮานี่ไปพอพันนี่สิได้บ่ไอ้แยกบ่
ได้ครับได้แยกครับแยก
แยกหลายปานใดพอมัน
ได้ เอา
พอน้อยนี่หลายปานใดกันฮะพี่น้องเฮาอยากได้ไปเฮ็ดพอ
นะครับ
เอาสองหมื่นนิดๆราคาก็ยังคุยกันเอาอีกเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาฝากพี่น้องเฮาไว้มันเป็นลูกบักใดก็ไอ้
ลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้นครับเอา
สิบเดือน
เจ้าสั้นของเสียโซ่เฮานี่บ่
เสีย
เออเสียเสียไขเสียไขเนาะ
เสียไขครับ แม่นครับ
เสียไขของอันของสอสมัยที่ไอ้
ครับของซอสมัย
ของสอสมัยฟาร์มเฮาครับเอาลูกเจ้าสั้นเด้อพี่น้องโค่นเขาใหญ่ๆหน้ากระบาลใหญ่ๆครับ ลูกนี่สิประมาณวังเม็ดเม็ดสิบได้อยู่ครับพี่น้อง ไข่หำดีท้ายงามเลยครับ เงาหางปานเงาหางแง่ครับ ส่วนแม่ติดท้องอยู่แปดเดือนน้อยเนาะ
ครับเบิ่มจูเนียร์
เบิ่มจูเนียครับโอ้เป็นแต่เลี้ยงได้หรอครับจะแม่นกินยาดีเนาะไอ้ โอ
หาง้ ลาม
เอาฝากเบอร์ไว้เนี่ย ใช่
อ่า ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ครับ
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เจ็ดสองแปดเจ็ด
เจ็ดสองแปดเจ็ดเนาะไอ้เนาะไอ้หยังครับ
ไอ้อ้วนครับ
ไอ้อ้วนอยู่คอกอยู่ฟาร์มเขามีหลายตัวบ่
มีมีครับ
เออห้าพี่น้องเขาอยากได้น้ำนี่มีสายใดเนี่ยมีมีข้วยหรือมีงัว
มีเลี้ยงกล้วยครับ
เลี้ยงข้วยเนาะ
ครับ
เอาฝากพี่น้องเขาเนี่ยถ้าพี่น้องเขาอยากไปเบิ้งอยู่ฟาร์มอยู่คอกเขา
อยู่บ้านแหลมม่วงครับหนาโรงเรียนขอนแก่นวิทย์
บ้าน อืมครับผม
หนาโรงเรียนขอนแก่นวิทย์สองครับ
อืมข้วยนี่มีหลักราคาหลักใดขึ้นไป
ราคารักเกษตรกรนะครับหลักหมื่นนี่แหละ
ราคาเกษตรกรราคาหลักหมื่นน้อยเนาะ
ครับผม
หลักแสนหลักล้านมีคือเพิ่นบ่
บอครับบอผม
เอามีราคาเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หาผู้ใดอยากได้ฝากอ้ายไส้เฮาอีกคนหนึ่งเนี่ยมื้อนี้มาไส้ยักน้อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เอาฝากช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาเฮาฝากออนไลน์นํครับพี่น้องหาผู้ใดมองหาแม่ลูกงามๆนะครับลูกเป็นลูกของเจ้าสั้นตัวผู้ความสูงประมาณเมตรสิบได้อยู่อายุเพิ่นหลายปานใดก็อ้าย
สิบเดือนครับ
อายุสิบเดือนส่วนแม่นี่ท้องของ
อ่าเบิ่มจูเนียร์ครับ
เบิ่มจูเนียร์ความสูงของแม่
ร้อยสามสิบ หกบวกลบครับ
ร้อยสามสิบหกบวกลบอยู่ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องฝากอ้ายไส้เฮาอีกคนหนึ่งกับพี่สาวเฮาทางอีหยังก็ใหญ่
เพราะว่าท้อง แอลมองจ้ะ
ทางแอวมองครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายไส้หลายๆครับคุณพี่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีเย่มันหมานเด้อครับเด้อ ครับผม